สวัสดีค่ะคลิปตอนเช้านะคะ หลังจากที่เราทำดอกไม้เสร็จไปแล้วจากดอกไม้ที่เป็นตัวนี้นะคะเดี๋ยวให้ดู ดอกไม้คือสีมันจะมีสีแดงสดกับสีแดงเข้มนะคะ อันนี้คือแดงสด อันนี้คือสีแดงเข้มนะคะ ก็เดี๋ยวเราทยอยทำไปเรื่อยๆนะคะเอ่อตัวนี้อันนี้ใส่ยิปโซเซฟิล่าเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ใส่แคสเปียเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในขั้นตอนการห่อกันนะคะ ก็เราก็จะใช้ถ้าเป็นตัวสีแดงเราพยายามใช้ผ้ากระสอบสีขาวนะคะ เพื่อความสว่างนะคะ เดี๋ยวมาดูตอนห่อเสร็จนะคะ ห่อไปแบบนี้ชั้นแรก อันนี้คือชั้นแรกนะคะ อ่าเมื่อกี้เรากดหรือยังเอากดแล้ว ชั้นแรกนะคะ เราห่อเสร็จเรียบร้อยแล้วประมาณนี้นะคะ อ่า ข้างหน้าก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเรามาห่อชั้นที่สองกันนะคะ เรามาห่อชั้นที่สองกันมาดูกันว่าเป็นอย่างไรนะคะแป๊บนึงนะ อันนี้คือเราพันก้านเสร็จแล้วนะคะ แสงมันนี่หรือเปล่า แสงมันย้อนหน่อย เราพันก้านเสร็จแล้วนะคะ ตัวนี้ตัวก้าน ก็เราจะเหลือไว้นิดหน่อยประมาณนี้นะคะ ส่วนก้านเราก็เก็บเรียบร้อยแล้วนะคะหมายถึงว่าพันฟอลเทป ฟอลเทปที่ใช้ก็จะเป็นตัวนี้ จะเป็นตัวนี้นะคะ จะเป็นตัวที่ไม่มีกาว เพราะว่าถ้าเกิดไม่ค่อยชอบตัวที่เป็นฟอลเทปที่มีกาวเท่าไหร่ มันเหนียวมือ มันเหนียวมือแล้วก็เดี๋ยวให้ดู ขั้นตอน จริงๆมันจะมีขั้นตอนสุดท้าย แต่ว่าเดี๋ยวรอถุงยังไม่มานะคะ ไซส์ที่เราสั่งอยู่ ไซส์ที่เราสั่งที่เราใช้อยู่อะค่ะ มันมันหมด เอ่อร้านนี้ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องโบค่ะ ไม่ได้ไม่ได้ขี้เหนียวเรื่องโบ คือจริงๆก็เมื่อก่อนอะใส่ให้ เมื่อก่อนใส่ให้สองเส้น เส้นเล็กกับเส้นใหญ่ แต่ว่าปีนี้ค่ะ เนื่องจากของมันแพงมาก ของมันแพงมาก แล้วเราก็ไม่ได้ขึ้นราคากับลูกค้าเลยนะคะ เอ่อ เฉพาะ เฉพาะลูกค้าประจำ เราก็ไม่ได้ขึ้นราคากับเขาเลยอะไรเงี้ย เราก็จะมา ผูกโบกันนะคะ เราก็จะมาผูกโบกัน ประมาณนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเค ไปต่อได้มันจะเดินหรือยัง เอามันเดินแล้ว โอเค อันนี้คือเป็นขั้นตอนสำหรับการทำดอกไม้สุดท้ายแล้วนะคะ อ่า สุดท้ายที่สุดท้ายที่สุดก็คือเตรียมแพ็คนะคะ ก็คือเราจะมีถุง มีถุงใสๆนะคะ เป็นรูปทรงแบบ เป็นรูปทรงแบบกลวยๆหน่อย เป็นรูปทรงแบบนี้ คือให้ดอกไม้ไม่ให้ไม่ให้ดอกไม้มันหุบอะ เพราะว่าตัวนี้มันใหญ่ใช่ไหมคะ แต่ตรงข้างล่างมันเล็กก็จะเป็นทรงสามเหลี่ยมลงมา อ่า ใครสนใจดอกไม้วาเลนไทน์นะคะ เข้าไป อ่า ติดต่อที่ช่องทาง TikTok ได้นะคะ ฝากช่องด้วยนะ